สวัสดีค่ะเด็กๆเรียนกับครูยุ้ยกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการอ่านแจกลูกสะกดคำสระอี ฝึกอ่านคำสระอี และ ฝึกอ่านประโยคสระอี เป็นยังไงบ้างคะ มีหลายๆคนส่งงานครูยุ้ยมาแล้ว เยี่ยมมากนะคะ เยี่ยมมากนะคะอ้าววันนี้เตรียมเล่มนี้ค่ะ สมุดอะไร เขียนตามคำบอกมีหน้าปกเป็น ตัวการ์ตูนรูปของ เด็กหญิงเด็กชายของแต่ละคนนะคะ ให้เตรียมขึ้นมาเลยว่ามีของใครบ้างนะคะ เตรียมขึ้นมาเลย อย่าลืมค่ะเตรียมดินสอ ยางลบ เหลาดินสอให้แหลมอยู่เสมอนะคะ เหลาดินสอให้แหลมอยู่เสมอ ส่วนถ้าผู้ปกครองดูอยู่นะคะ ช่วยดูด้วยว่าน้องๆหยิบมาถูกเล่มไหม เพราะมันจะมี2เล่ม เขียนตามคำบอกภาษาไทย และเขียนตามคำบอกภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษด้านหน้าจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นตัวอักษรพยัญชนะไทยเยอะๆอย่างนี้นะคะ นี่การ์ตูนแอปนี้น่ารักมากเลยครูยุ้ยตั้งใจทำให้เด็กๆทุกคนนะคะ นะนี่เตรียมพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเปิดมาหน้าแรก นี่เปิดมาเราจะเจอหน้านี้ ยังไม่ได้เขียนอะไร ยังไม่ได้เขียนอะไร เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ให้ผู้ปกครองเป็นคนเขียนให้ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ จะเป็นวันเดือนปีเนาะที่เราทำการเขียนตามคำบอกกัน ก็คือวันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ วันที่ 7 กรกฎาคม ส่วนผู้ปกครองคนไหนบอกว่า อุ้ยก็ไม่ได้ดูในวันที่ 7 ไม่เป็นไรค่ะ ลงวันที่ เด็กๆสะดวกเข้าดูนะคะ เด็กๆสะดวกเข้าดูค่ะ แล้วคราวนี้มาดูองค์ประกอบของการเขียนตามคำบอกของเรากันค่ะ มีเด็กๆหลายคนได้เขียนไปแล้วนะคะ มีเด็กๆหลายคนได้เขียนไปแล้ว การเขียนตามคำบอกภาษาไทยของเราจะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ 10 คำเนาะ ให้เด็กๆเขียนตัวให้เต็มบรรทัดได้เลยนะคะ 10 คำนะคะ ในช่อง ซ้ายมือสุดของเด็กๆเองนะ ซ้ายมือสุดของเด็กๆเองนะ ช่องนี้ช่องเดียวนะ ส่วนช่องข้างๆตรงนี้เอาไว้สำหรับแก้คำผิดคำถูก จริงไหมคะ เอาไว้สำหรับแก้คำผิดคำถูกเนาะนะคะ คราวนี้ ด้านล่างจะเป็นชื่อผู้ปกครองกับชื่อครูธัญรัตน์เห็นไหมคะ ชื่อครูยุ้ย ตรงนี้ให้ผู้ปกครองเซ็นได้เลยนะคะ เซ็นได้เลยนะ ส่วนช่องนี้จะเป็นช่องที่เด็กๆได้คะแนนหลังจากที่ครูยุ้ยได้เฉลยแล้วว่าคำใดเขียนถูกคำใดเขียนผิดนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องถูกหมดนะ เพราะเป็นครั้งแรกของเด็กๆที่จะเขียนตามคำบอกเป็นคำนะ วันนี้เป็นคำสองคำนะ เป็นสองพยางค์นะคะ พร้อมกันหรือยัง Are you ready? Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เปิดมาหน้านี้เลยอ้าวคำแรกค่ะคำแรกที่เราจะเขียนกัน คำแรกที่เราจะเขียนกันเกี่ยวกับสระอีนะคะคำแรกคำว่า ตาดี คำว่าตา ดีออกเสียงตอนะคะ ตาดี ครูยุ้ยให้เวลาในการเขียนนะคะให้เวลาในการเขียน Are you finished? Are you finished? Are you finished? คำที่หนึ่งนะคะตา ดีค่ะ คำที่สองค่ะคำที่สองนะคะเขียนในช่องที่เป็นเลขสองเลยคำที่สอง อีกา คำที่สองอีกานะคะ ออกเสียงอนะคะอีกา จำกันได้ไหมเอ่ยเป็นคำที่เราเคยได้ทบทวนกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะบนกระดานดำจำได้ไหม คำว่าอีกาค่ะคำว่าอีกา คำต่อไปคำที่สามคำว่าอารี อารี อาออกเสียงอนะคะอารี Are you finished? Are you finished? เด็กๆหลายคนน่าจะเสร็จแล้วคำต่อไปค่ะคำที่สี่คำว่าสีดา คำว่าสีดา ออกเสียงสอนะคะ สีดา ถ้าผู้ปกครองคนไหนบอกว่าครูยุ้ยอ่านเร็วเกินไปให้กด stop ที่ตัววิดีโอได้เลยนะคะแล้วก็ให้เวลาในการเขียนให้กับเด็กๆนะคะ Are you finished? Are you finished? คำที่สี่สีดานะคะต่อไปคำที่ห้าค่ะคำที่ห้า คำที่ห้าค่ะลีลา คำที่ห้าค่ะลีลา คำว่าลีออกเสียงลอนะคะคำว่าลีออกเสียงลอลีลา ครูยุ้ยไม่ได้กระดกลิ้นนะจำได้ไหมในห้องเรียนครูยุ้ยเคยบอกแล้วรอเรือหรือว่าลอลิงมันแตกต่างกันตรงไหนจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ย นะคะคำที่ห้าน่าจะเสร็จแล้ว Are you finished? ลีลา อ้าวต่อไป คำที่6ค่ะคำที่6ค่ะเด็กๆคำว่า ชีวี เด็กๆฟังเสียงฟังการออกเสียงของครูยุ้ยนะคะชีวี ชีออกเสียงชอนะคะชีออกเสียงชอค่ะชีวี Are you finished? Are you finished? คำต่อไปค่ะคำที่7คำว่าภาษี คำว่าภาษี พาออกเสียงพอนะคะจำได้ไหมเอ่ยมันจะมีพอกี่ตัวในพยัญชนะภาษาไทยแต่คำว่าภาษีคำนี้ครูยุ้ยเขียนไว้บนกระดานแล้วนะคะมันจะมีความแตกต่างจากตัวอื่นๆนะคะ สีออกเสียงสอนะคะแต่ตัวพยัญชนะจะไม่ใช่สอเสืออุ้ยตายแล้วครูยุ้ยไม่น่าใบ้เลยครูยุ้ยไม่น่าใบ้เลยภาษีค่ะ Are you finished? นะคะอ้าวคำต่อไปคำที่8ค่ะ คำว่าตีกา คำว่าตีกา ตีออกเสียงตอค่ะ ตีออกเสียงตอค่ะ ตีกาเด็กๆลงมือเขียนได้เลยนะคะเด็กๆลงมือเขียนได้เลยถ้าผู้ปกครองบอกว่าครูยุ้ย ออกเสียงเร็วเกินไปสามารถ stop ย้อนกลับไปดูได้นะคะสามารถ stop ย้อนกลับไปดูได้นะ อ้าวคำต่อไปค่ะคำที่9ค่ะ คำที่9ทาสี คำที่9ทาสี ทาออกเสียงทอ ทาออกเสียงทอ ทาสีค่ะ Are you finished? ทาสี สุดท้ายคำที่10ค่ะคำที่10ฝาชี ฝาชี ฝาออกเสียงฝอค่ะฝออะไรนะเด็กๆนึกได้ไหม ฝาออกเสียงฝอเด็กๆจำได้ไหมฝออะไรเอ่ยพยัญชนะภาษาไทยฝาชี คำที่10ฝาชี ช่วงนี้ครูยุ้ยจะให้เวลาในการทบทวนดูนะคะทบทวนดูเดี๋ยวครูยุ้ยทบทวนคำละ2รอบคำละ2รอบหนึ่งนะคะ คำที่1ค่ะตาดีคำที่2อีกา คำที่3อารีทาสี คำที่9ทาสีคำที่10ฝาชี อีกหนึ่งรอบนะคะอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวครูยุ้ยอ่านซ้ำให้ฟังคำละ2ครั้งนะคะคำที่1คำที่1ค่ะคำที่1ตาดี ตา ดี คำที่สองค่ะ อีกา คำที่สองค่ะ อีกา คำที่สามค่ะ อารี คำที่สามค่ะ อารี คำที่สี่ค่ะ สีดา คำที่สี่ค่ะ สีดา คำที่ห้าค่ะ ลีลา คำที่ห้าค่ะ ลีลา คำที่หกค่ะ ชีวี คำที่หกค่ะ ชีวี คำที่เจ็ดค่ะ ภาษี คำที่เจ็ดค่ะ ภาษี คำที่แปดค่ะ ตีกา คำที่แปดค่ะ ตีกา คำที่เก้าค่ะ ทาสี คำที่เก้าค่ะ ทาสี คำที่10ค่ะ ฝาชี คำที่10ค่ะ ฝาชี เด็กๆทบทวนกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะว่า เราเฉลยกันออกมาแล้วจะ มีใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง แล้วเดี๋ยวเอามาอวดกันนะ เดี๋ยวรอดูเฉลย แป๊บหนึ่งค่ะ คะกลับมาดูเฉลยจากครูยุ้ยดูเฉลยจากครูยุ้ยผู้ปกครองสามารถกด stop ได้นะคะ เฉลยของเรามาแล้วค่ะ เฉลยของเรามาแล้ว กด stop ได้เลยตอนนี้นะ กด stop ได้เลยค่ะ ค่ะเห็นชัดไหม โอเคค่ะ แล้วรวมคะแนนให้หน่อย ให้ผู้ปกครองเป็นคนตรวจให้นะคะว่าถูกหรือว่าผิดได้กี่ข้อแล้วใส่คะแนนลงไปตรงช่องนี้ ใส่คะแนนลงไปตรงช่องนี้ ถ้าผิดให้เด็กๆแก้ไขคำลงในช่องนี้นะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะอ้าววันนี้ก่อนจากกัน วันนี้ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพ ทำยังไงคะ นี่ สวมหน้ากากอนามัย วันนี้มีรับเชิญ นี่พี่อลินนั่งลงลูก สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างค่ะ เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ไปในที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน มีเด็กคนนึงไม่สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ให้ไปไหนด้วยเนาะอ้าวสำหรับวันนี้เรียนกับครูยุ้ยลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ